อืม เล่นใหญ่อะไรขนาดนี้เนี่ยหยุดเล่นทักทายแฟนคลับไปเร็ว
สวัสดีครับ ผม warwanarat dtac ครับ
สวัสดีครับผมหยิ่นอานันท์ dtac ครับ
เฮ้ย มันนามสกุลเดียวกันได้ไงอ่ะ
เฮ้ยจะมาเล่นใหญ่อะไรกันเบอร์นี้พอแล้ว
พี่เป็นไปได้ยังไงอ่ะเฮ้ย ที่ผมเล่นใหญ่นะครับเพราะว่าวันเนี้ยผมจะมาเอาชนะคุณครับผม
อ่ะ ชนะผมเหรอ โอ้ยาก แต่อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราสองคนแต่งชุด dtac นะครับเดาได้ไม่ยากว่าเราจะมาเป็นพนักงาน
เฮ้ย
dtac กันหนึ่งวันเพื่อแข่งกันแนะนำ dtacReward Coin ครับ
พูดถึง dtacReward Coin เนี่ย คุณรู้จักมันดีหรือยังฮะ
อุ้ยผมใช้มาตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้ว
โอ้โหจริงเปล่า มันมีถึงขนาด ยี่สิบ ปีเลยเหรอ
ผมรู้อนาคตเลยผมใช้รอแล้ว dtacReward เนี่ยเขามีของให้แลกเยอะแยะมากมายไปหมดยิ่งพิเศษตอนนี้เนี่ยเขามี dtacReward Coin ให้สะสมอีกและที่ผมยอมแข่งด้วยเนี่ยนะเพราะว่าภารกิจเขาเนี่ยง่ายแล้วก็ของรางวัลคือ กินเรียบ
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 โอ้โหถึงคุณจะอยากได้ของรางวัลมากแค่ไหนเนี่ย แต่ผมบอกเลยสภาพอย่างคุณเนี่ย ไม่มีวันชนะผมแน่นอน
อ้าวพูดอย่างนี้ก็สวยดิน้อง
เอ้ามาดิ
มาสักตั้งไหมล่ะ
แต่แข่งอันนี้ได้นะ แต่ว่าอย่าลูบหัว สักลิงลมมา
ทำไมอ่ะ
สักลิงลมมา
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นพอแล้วพอแล้วไปเข้าคลิปด้วย
อ่าโทษโทษโทษ
ไม่ก็เล่นอยู่นะเฮ้ย
พอแล้ว
พอแล้วมาเข้ากติกากันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกติกาการแข่งขันกันเลยนะครับ Let's go
ภารกิจคอยตามใจ หยิ่นและวอต้องเป็นพนักงาน dtac หนึ่งวัน เพื่อแนะนำ dtacReward Coin ครั้งแรกสะสมเหรียญ coin เพื่อแลกรับสิทธิพิเศษบน dtac App ใครได้คะแนนจากการเชิญชวนลูกค้ามากที่สุดเป็นผู้ชนะ ส่วนทีมคนแพ้ก็ต้องดูแลอีกคนด้วยการตามใจหนึ่งวันเต็มไปเลย
โอ้โหแล้วตอนนี้ก็อยู่หน้า dtac Shop แล้วนะครับ คุ้นๆอยู่นะถ้าผมชนะเนี่ยจะยอมตามใจผมจริงๆฮะ
โอ้โห ต้องบอกว่าคุณพูดในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าผมสะสม dtacReward Coin เนี่ย มหาศาล เรียกได้ว่า ถ้าเกิดเอามากองเป็นเศษเหรียญน่ะ กองแบบท่วมหัวคุณเลย
โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมบอกเลย ผมแฟนพันธุ์แท้ dtacReward Coin ครับผม
หุ้ยแล้วถ้างั้นวิธีเอาไอตัวคอยเนี่ยมันเอามายังไงอะ
ผมไม่บอกคุณหรอก ผมไม่บอกคุณดีกว่า
เฮ้ย
ผมเก็บไว้บอกลูกค้าของผม
โอ้ไปขั้นนั้นแล้วนะจริงไหมเนี่ย
จริงจริง
แต่ก่อนอื่นเลยอะโทรศัพท์อยู่ไหน
อ่ะค้างไว้นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหโทรศัพท์มาได้ไงวะเนี่ย
โอ้โห
ก่อนอื่นเลยนะ ดาวน์โหลดแอปมาก่อนแล้วเข้าแอปปุ๊บ
ฮะ
ล็อกอินปุ๊บ ได้เลย Special Coin ถึง เก้า coin ทีเดียวเชียว แล้วเงื่อนไขในการได้ coin เนี่ยนะ ง่ายๆเลยเพียงแค่ใช้จ่ายบน dtac App เท่านั้นนะครับผม หนึ่ง บาทก็จะได้ หนึ่ง coin เป็นไง สะสมง่าย แลกใช้ก็คุ้ม
คุณมาบอกเรื่องที่ผมรู้อยู่แล้วทำไม
เอ้ยจะทำเป็นสุด
จริงๆผมลองใจคุณผมวัดใจคุณว่าคุณจะรู้จริงแบบ
ๆเฮ้ย
<laughs> ไม่อยาก
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไปเลยครับ
ไปดีกว่าเสียเวลาคุย
ไปไปไป ไอ้บ้าเฮ้ย
อืม
เฮ้ยยูโอ
ฮะไหน เดี๋ยวโกงทำไม
สวัสดีครับมีอะไรให้ช่วยครับ
อืม
มาจ่ายบิลค่ะ
อ๋อจ่ายบิลสบายมากครับเพียงแค่จ่ายผ่าน dtac App เนี่ยรับรองสะดวกสบายมากแน่นอนครับเมื่อใช้จ่ายหนึ่งบาทเนี่ยก็จะได้รับหนึ่ง coin นะครับมี dtac App หรือยังครับ
ยังไม่มีเลยค่ะ
สนใจดาวน์โหลดไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเลยครับ จ่ายบิลตรงนี้เลยครับ ครับผมเสร็จแล้วครับมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่พนักงานได้เลยนะครับ ครับขอบคุณครับ แต้มแรกเป็นของผมครับ
อืมเย็นไว้เนาะ
เฮ้ยอะไร
แค่แต้มหนึ่งทำคุย โอ้สวัสดีครับลูกค้าเดี๋ยวผมไปหาเลยนะครับอ่าคุณลูกค้าครับไม่ทราบว่ามีอะไรให้ช่วยไหมครับ
พี่หยิ่นใช่ปะคะ ขอถ่ายรูปก่อนนะคะ
เฮ้ย
รูปหนึ่งค่ะ
รูปหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ให้สองเลยครับ อ่า สรุปว่าวันนี้มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
พอดีเพิ่งไปย้ายค่ายมาค่ะ
เพิ่งย้ายค่ายมาด้วยอืมงั้นดีเลยครับพอดีว่าทางนี้เนี่ยมีอะไรจะแนะนำนิดนึงนะครับก็อยากจะให้ดาวน์โหลด dtac App นะครับเพราะว่าแอปนี้แอปเดียวเนี่ยจบทั้งแพ็กเกจจบทั้งจ่ายบิลเลยนะครับผมที่สำคัญตอนนี้เนี่ยเขามี dtacReward Coin ให้สะสมด้วยนะครับเดี๋ยวดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยขออนุญาตโหลดให้นะครับเดี๋ยวพอโหลดเสร็จแล้วเนี่ยเข้าแอปจะได้ทันที Special Coin เก้า Coin เลยนะครับพอสะสมได้มากๆเนี่ยจะเอา coin ไปแลกสิทธิพิเศษต่างๆได้มากมายที่ dtacReward นะครับ Welcome to ครอบครัว dtac นะครับ
ค่ะ
ไปครับ ขโมย
ค่ะ
ไปตาม
แซดแซดแซว
โอ้ โอ้โห นี่บอร์ดแล้วยังเล่นอีกเหรอ ฝืนเนาะ คะแนนก็มีอยู่แค่นี้ ชิวว่างั้นเถอะ โอ้
คุณลูกค้าครับ
เอ้า
มาแล้วครับผม
เฮ้ย
สวัสดีครับมีอะไรให้ช่วยครับ
มันมันค้างอะค่ะ
อ๋อ นี่ครับ เข้าไปในนี้ครับ แล้วก็อัปเดต dtac App เลยครับ ขอบคุณครับ
เชิญครับ
เป็นไงครับ ลูกค้าของผมคนเมื่อกี้เพิ่งให้ผมอัปเดต dtac App มาครับ ได้ไปหนึ่งแต้มแบบ สบายมาก นี่ถ้าเกิดเขาอุ๊ย นี่ถ้าเกิดเขาเข้าไปในแอปอีกนะครับ ก็จะได้แต้มเพิ่มอีกเก้า coin เลยนะครับ ยังไงว่างๆเนี่ย อย่าลืมกด dtac App แล้วก็เข้าไปรับ Special Coin ด้วยนะครับ อะไรวะ
เก่งมาก
คุณลูกค้าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ของผม ผมน่าจะทำได้ดีกว่า
อะไร นี่มาก่อน
งั้นกติกาสากลในน้อง
ยังไง
จำปง
จัมโบ้ มันยุคไหนวะ
เอาอีกอยู่ come on หนึ่ง
เป่ายิงชุบ
สอง นี่ครับ ครับผม และนี่ก็คือเรื่องราวของ คุณลูกค้าที่ดาวน์โหลดแอปนะครับ เป็นไงฮะ ได้รับ Special Coin เยี่ยมครับ
ขั้นแรกสุดเลยนะ เข้าไปใน shop คือเขาอาจจะขอให้เราโหลดแอป แต่ว่าเราทำไมคะ ไม่ดาวน์โหลดเลยจนกว่าเขาจะทำถ่ายคลิปน่ารักน่ารักให้เรา คือทำไงได้เขาแบบถ่ายคลิป อย่างน้องหญิงก็ขอเขาหนึ่งคลิป น้องแนนก็ขอเขาหนึ่งคลิป คนละคลิป โอเคเนาะ โอเค สุดยอด ไป แกล้งกัน ไปลุย
เย่ไป สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับ วันนี้มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
พอดีวันนี้มาดูแพ็กเกจเสริมอะค่ะ
โหดีเลยครับ มี dtac App กันหรือยังครับ
อ่ายังไม่มีค่ะ
โหถ้างั้นดาวน์โหลดเลยครับ เพราะว่าทั้งจ่ายบิลทั้งซื้อแพ็กเกจเสริมอะไรเงี้ยครบจบที่แอปเดียวเลยนะครับ
สามารถสะสม dtacReward Coin ได้ด้วยนะครับนำไปแลกสิทธิพิเศษต่างๆได้ที่ dtac App นะครับผม
โพสท่าน่ารักน่ารักให้ดูหน่อยได้ไหมคะจะไปลง
ใช่ครับ
story อะค่ะ
น่ารักน่ารักเลยแหละครับ
เอาเป็น
เอ่
เอ๊ะท่าไหนดีนะ
อ
เอาท่านี้แล้วกันครับ
อ่ะอุ่น
อ๋อ คนหรือแมว
อุงแล้วครับ อุงอุงนะ
อ่ะครับ แต่ติดเป็นชิว
ใกล้อีกนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้ครับ สวัสดีครับ สนใจมาอยู่ dtac กับเราไหมครับ ดาวน์โหลดแอปเถอะนะครับ เยี่ยมมาก ๆ เลยซาลังเฮโย ขอบคุณครับ
โหลดเลยครับ
โหลดเถอะนะครับ โหลดเถอะนะครับ
เดี๋ยวเชิญนั่งก่อนเลยนะครับ
เชิญครับ
ครับผม
ได้ทั้งคู่อย่างนี้ก็ต้องแบ่งกันเจ็ดสิบสามสิบ
แปดสิบยี่สิบ
ห้าสิบห้าสิบ
ถ้างั้นเอาหกสิบสี่สิบแล้วกัน เอ้าไม่
ได้ได้
ห้าสิบห้าสิบนะครับ
เอาดิ
แบ่งกันคนละครึ่งไม่
เอาดิ
คนละครึ่ง
ได้ตามนั้น ครับผมและตอนนี้ก็เสร็จภารกิจของพวกเราทั้งสองคนแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปคะแนนหาผู้ชนะกัน
คือมันรู้อยู่แล้วป่ะว่าใครชนะ ทีมงานครับ ขอคะแนนแบบอลังการงานสร้างมา
เงียบๆไปน้องเงียบๆไปน้อง
น้องวอได้ ได้ ห้าคะแนน
ไม่เป็นไรนะ คือแพ้เนี่ยก็ต้องมีน้ำใจนักกีฬา
แล้วแล้วของผมได้เท่าไหร่ฮะขอสัก
ไม่ไม่ต้องคิดมาก ไม่
คะแนนผมล่ะครับ อะไรละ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 
ผมแพ้ได้ไงเนี่ย
เฮ้ยมัน
ไม่ผมแพ้ได้ไง
โอ๊ยไปไปไปแพ้ก็คือแพ้ไม่ต้องเลย ครับผมอดใจรอ อี พี ต่อไปไม่ไหวแล้วนะครับที่ผมจะคอยโดนพี่หมอดคอยตามใจนะครับผมก็ไอ้น้องเตรียม dtac Reward Coin มาให้เยอะๆนะครับ
มันไม่ใช่ปัญหาอะไรครับ เพราะว่า dtac Coin ผมเยอะแบบอื้อหือเป็นมหาเศรษฐีของ coin อ่ะคุณรู้จักไหม
อุ้ย ขั้นนั้นเลยบอก
ไม่ธรรมดาผมบอกเลย แต่ว่าคุณต้องเลือกวันมานะ วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนเนี้ย เลือกมาวันใดวันหนึ่งเดี๋ยวผมเปย์คุณเอง
ทำไมต้องเลือกระหว่าง
แบบ
สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกา
ถามได้ดีมาก เพราะว่า สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนเนี้ยเป็นวันแรกแห่งชาตินะครับ ก็คือทุกคนสามารถใช้ เก้า คอยแลกของได้ เก้า อย่างนะครับ แล้วก็แลกได้นานถึง เก้า วันด้วย
โอ้โธ
นั่นก็คือวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้
อ่าฮะ
เลือกมาเลือกวันมาเลย เดี๋ยวผมเปย์คุณเอง
ถึงวันจริงก็เก่งให้ได้อย่างนี้แล้วกันเปย์เยอะๆนะครับไปสะสม dtac Reward Coin ให้ได้เยอะๆก่อนไป
สบายอยู่แล้ว
เฮ้ยแต่ตอนเนี้ยคุณแพ้ผมคุณต้องเกาหลังให้ผมก่อน
คือมันต้องใช้
เฮ้ยแพ้ไม่มีสิทธิ์พูดแล้วเกาดิ
ใช้แบบทุกอย่างได้อะ
เออไปที่มุมพายส่วนสองดิ
พายส่วนสอง พายส่วนสอง
<laughs> ข้างบนไงข้างบน
อ๋อ
พาย
จะรู้ไหม
นวดนวดนวดนิดนึงนวดเอา
ทุกคนครับ อย่าลืมมาติดตาม อี พี หน้านะครับ กับภารกิจคอยตามใจกับ dtac Reward นะครับ มาดูกันว่าผมจะเอาคอยไปเปย์อะไรหยิ่นบ้างนะครับ
อือฮึ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ กด subscribe ช่อง dtac YouTube Channel ด้วยนะครับ
อย่าลืมไปดาวน์โหลดหรือว่าอัปเดต dtac App กันนะครับผมแล้วมาสะสม coin เยอะๆกันนะจ๊ะ
เพราะ dtacReward Coin
ใช้ได้ตามใจสะสมง่ายแลกใช้คุ้มกว่าครับผม
ใช้ได้ตามใจสะสมง่าย ครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ
บ๊ายบายจ้า